เนี่ยผมเห็นคนเดินเข้าไปด้านในด้วย ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะ แต่เดี๋ยวจะลองเข้าไปดู เหมือนร้านอาหารข้างคลองแสนแสบที่กรุงเทพอะครับ Welcome to Malacca World Heritage City โคตรเหนื่อยเลยบอกเลย ผมจะปั่นขึ้นหรือว่าเข็นขึ้นดี เนี่ยโคตรใหญ่อะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย บริเวณนี้ก็สวยเหมือนกันนะ มีพระอาทิตย์กำลังตกดิน มีวิวมัสยิด เดี๋ยวมาดูด้านนี้ก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง มองลงมามันก็เสียวเหมือนกันนะ ผมมาเดินออกมาจากข้างหลังที่เป็นบูกิตมะละกา พอเดินออกมาเรื่อยๆอะครับ ผ่านหลุมฝังศพมาแล้วก็เดินออกมาทางข้างๆ มันจะเป็นซอยข้างๆตรงเนี้ย แล้วพอเดินออกมาปุ๊บอะผมจำได้แล้วว่าตรงเนี้ยเป็นเรียกว่า Dutch Square หรือเปล่านะ ข้างๆอ่ะ ก็จะมีของขายเพียบเลย มีเอ่อนักท่องเที่ยวมากมายมาที่นี่ อ๋อ sorry ผมก็จะเดินไปดูว่าด้านหน้ามีคนเยอะไหม ก็ตรงนี้แหละครับ เป็น Christ Church มะละกา หนึ่งเจ็ดห้าสาม เอ่อเขาเปิดให้เข้าหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ รอบๆนี้ก็ อ๋อ ตรงนั้นมีคนขึ้นไปถ่ายรูปได้ด้วย ผมว่ามุมมุมด้านบนก็สวยเหมือนกันนะ มีคนมาถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวว่าจะแวะถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเดินไปข้างๆ หรือไม่ก็เนี่ยผมเห็นคนเดินเข้าไปด้านในด้วย ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะ แต่เดี๋ยวจะลองเข้าไปดู ตรงเนี้ยเป็นทางเข้าของคริสตจักรมะละกา เดี๋ยวไปดูราคาก่อนว่า ราคาเท่าไหร่ Opening hours เฮ้ย เข้าฟรีนะ มีของขายด้วย อ๋อ มีพวกไม้กางเขนขาย มีเหรียญที่ระลึกนะ อ่า โอเค เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูคริสตจักร อืม โอเค อ๋อ เออ คือผมจะบอกว่าผมเพิ่งเคยเข้าคริสตจักรไปครั้งแรกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นชาวคริสเตียนอ่ะ ก็เลยไม่เคยเข้าเลย เมื่อวานก็เหมือนกันที่ไปเดินย่านกัมปังบารูในเมืองกัวลาลัมเปอร์อะครับ เห็นมัสยิดก็เลยเดินเข้าไป <laughs> โอเค อ๋อ ตรงนี้ก็จะมีแบบบรรเลงดนตรี มีด้านบนด้วยครับ แต่ว่าทางที่จะขึ้นไปมันปิดนะ อืม โอเค ออฟฟิศ มีไม้กางเขนขายด้วย Photo Taking อ่าสิบหกริงกิตมีหมวกขาย ผมเดินมาจากโรงแรมมาตั้งแต่ ประมาณ กี่โมงวะ ประมาณบ่ายโมงอะ ประมาณเที่ยงบ่ายโมงเลยอะ ตอนนี้บ่ายสามกว่าแล้วยังไม่ถึงเลย <laughs> เดี๋ยวผมเดินไปฝั่งนู้นดีกว่าเผื่อมันเป็นแบบทางเดินริมน้ำที่สามารถเดินได้อะ บริเวณตรงนี้มันสามารถที่จะเดิน เลียบคลองไปได้นะครับ เดี๋ยวผมเดินบริเวณนี้ดีกว่า บรรยากาศมันดีกว่า ด้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับ เป็นบาร์เอาไว้นั่งชิลแบบ ดื่มเบียร์ดื่มแอลกอฮอล์เหมือน ร้านอาหารข้างคลองแสนแสบที่กรุงเทพอะครับ แต่ว่าคลองที่เนี่ยมันดูสะอาดกว่านะ อีกา ฮัลโหล เฮ้ยมันไม่หนี มันไม่กลัวคนนะครับ มันสามารถจับได้ไหมอะ ตรงเนี้ย จะเป็นร้านอาหารเป็นของหวานอะไรเงี้ยซะมากกว่า เพราะว่ามีไอติมไอติมขายด้วย นี่มีเรือวิ่งผ่านด้วยทุกคน <laughs> โอ้ <laughs> Welcome to Malacca World Heritage City ผมเดินข้ามสะพาน คลองมะละกามาเรื่อยนะครับ แล้วก็เดินตรงมา ผมรู้สึกว่าย่านเนี้ย เป็นย่านไชน่าทาวน์นะ ใกล้จะถึงแล้ว ร้านเช่าจักรยาน อ๋อนี่ไง เจอละ Love Music เอ้า ร้านปิด ซะงั้น ทำไงดีวะ เออ ผมก็เลย อดปั่นจักรยานแล้วทีเนี้ย <sighs> งั้นก็ต้อง เดิน อีกแล้วครับทุกคน <laughs> เหนื่อย อากาศก็ร้อนนะ มันพอจะมีที่ไหนบ้างอ่ะที่มัน เช่าจักรยาน ผมว่ามันมันไม่น่าจะมีแค่ร้านเดียว โอเค เราไม่ลดละความพยายามนะ ผมก็เลย หาร้านเช่าจักรยานที่ใหม่ ชื่อร้านว่า OK Lady นะ เดี๋ยว อืม ดูแผนที่ก่อน นำทาง อ๋อ เขาให้ เนี่ยให้เดินไปตรงสามแยกนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูนะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้จักรยานเช่า เราก็เมื่อยขาอีกนะ ผมก็ขี้เกียจเดินละ <laughs> อากาศแม่งโคตรร้อนเลยวันเนี้ย นะใน Google Map อะบอกให้เลี้ยวซ้าย แต่ผมจะเดินไปทางซ้าย ผมคงไม่เดินไปทางขวาแน่นอน อยู่ด้านหน้าแล้วก็อยู่ด้านซ้าย เดี๋ยวผมเดินไปตรงข้ามก่อน มันมันใช่ป่ะ เอ้ย ใช่ มันใช่ที่เนี้ย โอเค โอเค เย้ รอดแล้วกูเฮ้ยผมว่าคันนี้น่าจะปั่นได้ดีนะ โอ้มีที่นั่งแบบสองคนด้วยครับ อ่า โอเค Hello sir, I wanna rent a bicycle. It's one city bicycle one day. Thirty ringgit, right?
Yeah. Give nine ringgit. This deposit fifty, huh?
Okay, this is uh
Deposit.
fifty ringgit for deposit,
Ah, ah, deposit. Correct.
but uh cost per day
Nine ringgit.
just nine ringgit.
Mm.
What is the time to close here?
Eight.
Eight.
Yeah.
eight p m.
Eight p m.
Okay. Thank you, bro.
Okay.
<laughs> Nice. Thank you. Thank you. ได้แล้วครับ เดี๋ยวว่าจะไปดูตรงพิพิธภัณฑ์เรือดำน้ำอะครับ มันมันอยู่ห่างจากตรงเนี้ยประมาณ แปด กิโล โอเค คือ จี พี เอส นะบอกให้ไปทางนี้นะ แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ตรงไป โอ้โหผมจำทางไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดเอาหน้างานทีหลังแล้วกัน ผมความจำยิ่งสั้นๆอยู่ ไปแล้วครับ มาถูกทางปะวะเนี่ย เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาทางนี้ ด้านหลัง ด้านหลังมัน ด้านหลังเป็น Jonker Street Night Market นะ เดี๋ยวตอนเย็นเอาจักรยานมาคืนแล้วเดี๋ยวเดินเล่นต่อนะครับ คือที่ที่ผมจะไปเนี่ย มันอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณแปดกิโลอ่ะแปดกิโลนี่ ประมาณแบบ เปรียบเทียบยังไงดีอะ แปดกิโล ผมคิดว่าประมาณแบบ บี ที เอส จตุจักรถึงอนุสาวรีย์ป่ะ ประมาณนั้นมั้ง ที่ Google Map มันบอกอะ มันก็อาจจะไม่ตรงมากนะหรอกเพราะว่า มันก็อาจจะบวกระยะทางไปนิดนึง นะครับ ถ้าแบบเป็นจักรยานมีเกียร์ มันก็จะปั่นได้เร็วกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่ ไม่มีเกียร์ก็เลย ปั่นแบบชิวๆ โอเคปั่นมาทางนี้ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวไปทาง ซ้ายปะซ้ายเออ เริ่มจะเมื่อยขาแล้วแต่ก็จะถึง museum แล้ว museum อ่ะ มันปิด ห้าโมงแต่ก็จะห้าโมงแล้ว เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า ตอนนี้มันกี่โมงแล้วนะ <sighs> ตอนนี้สี่โมงสี่สิบสามนาที ผมจะถึงในอีกห้านาที ก็คือ ข้ามสะพานนี้ไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายด้านหน้า โอ้ผม โคตรเหนื่อยเลยบอกเลย ผมจะปั่นขึ้นหรือว่าเข็นขึ้นดี ปั่นขึ้นดีกว่าขี้เกียจเดิน ปั่นขึ้นมาเหนื่อยมาก เดี๋ยวไปทางซ้ายก็ถึงละ อย่าบอกนะว่าปิดอ่ะ What ปิดปะเนี่ย ประตูมันปิดอ่ะทุกคนผมจะเข้าไปได้ไหม ผมอยากเข้าไปไม่นะ ปิดรอ อ้าวชิบหายแล้ว close ปิดเชี่ยปิดโอ้ Hello sir it's closed.
Yes, close now.
Oh uh give me more ten minutes.
No, we have a system. We lock the system now.
Oh okay thank you. รู้สึกเฟลอยู่หน่อยๆผมอยากเข้าไปดูอ่ะ เรือดำน้ำอ่ะ อืม อ่ะผมขอนั่งพักก่อนละกันนะครับ อืมจริงๆมันเหลือเวลาอีกสิบนาทีผม สามารถที่จะเข้าไปเดินดูได้แต่ว่าเขาปิดระบบไปแล้วอ่ะ แต่ไม่เป็นไร อ่า ที่ผมอยากจะเข้าไปเพราะว่า พิพิธภัณฑ์เรือดำน้ำในประเทศ <laughs> ทุย พิพิธภัณฑ์เรือดำน้ำในประเทศไทยมันไม่ค่อยมี หรือว่ามันมีก็ไม่รู้นะ ผมก็เลยอยากจะเข้าไปดูไงว่ามันเป็นยังไง แต่จริงๆแล้วอะเรือดำน้ำของประเทศไทยอะมันมีอยู่อันหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าเขาเขาซื้อมาจริงๆหรือเปล่านะ ราคาเป็นหมื่นล้านเลย เออ ทุกวันนี้ผมยังไม่เห็นเรือดำน้ำลำนั้นเลยนะ ทุกคนในขณะที่ผมกำลังนั่งพักอยู่ พี่เขาก็บอกว่าให้ผมเข้าไปดูด้านในได้ แต่ว่าข้างนอกเท่านั้นก็ยังดีนะ Thank you thank you bro.
Outside ah.
I'll say okay okay เฉพาะด้านนอกก็ยังดีนะครับ คืออยากจริงๆอยากเข้าไปข้างในแต่ว่าให้เขาให้เข้าฟรีแต่ว่าดูได้เฉพาะด้านนอกก็ยังดีนะ เออ คือจริงๆนั่งอยู่ตรงนั้นอะ <laughs> ผมกำลังกำลังแบบ เอ๊ะจะไปไหนต่อดีวะ เฮ้ยพี่เขาก็คงเห็นใจอะ <laughs> แบบว่านั่งเฟลบ้างทำหน้าเฟลอะไรเงี้ยเขาก็เลย เออ เข้ามาเข้ามา เนี่ยโคตรใหญ่อะอ่ามันอยู่ไกลจากในเมืองด้วยแหละ แล้วผมก็แบบกว่าจะเดินถ่ายนู่นถ่ายนี่เสร็จอะมันก็ใช้เวลานานใช่ไหมอืม ประวัติอะผมไม่สามารถที่จะอ่านแล้วก็แปลให้ทุกคนได้ฟังได้นะ เพราะว่าไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น ก็คือเอาง่ายๆอะคือเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงปี สองพันสิบสองอะเรือดำน้ำอันนี้ครับก็คือเอ่อเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ เปิดอย่างเป็นทางการให้สามารถเข้าชมได้อะครับ อันนี้ด้านท้ายของเรือดำน้ำนะครับ คือใบพัดมันจะเป็นห้าแฉก แต่ใบพัดมันมันไม่ได้ใหญ่นะ มันเล็กนิดเดียวเอง แบบประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสองเมตรอะครับ ผมก็นึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้เออแต่จริงๆผมไม่แน่ใจทางวิศวกรรมอะเขาออกแบบใบพัดที่จะขับเคลื่อนเรือดำน้ำให้ไปข้างหน้า ให้มีความใหญ่มากน้อยเพียงใดก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้เน้นความเร็วนะ อีกด้านหนึ่งก็ไม่ได้มีอะไรอะครับ คือ detail มันจะอยู่ด้านในมากกว่า พวกห้องเครื่องห้องปฏิบัติการต่างๆอะพวกเนี้ย <sighs> ก็สรุปว่าเขาให้เข้ามาดูด้านนอกก็ยังดี <laughs> เฮ้ย ตรงนี้มีป้ายบอกอะไร มีป้ายบอกรายละเอียด โอ้ อ๋อ อันเนี้ยเป็นของฝรั่งเศสนะ อ่า วันที่ถูกใช้งานครั้งแรกก็วันที่ ยี่สิบสาม ตุลา หนึ่งเก้าเจ็ดหก อ่า ทำภารกิจ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด อ่า สิ้นสุดปฏิบัติการภารกิจปี สองพันหนึ่ง อ่า ปลดระวาง ใช้แสดงว่าตรงนี้ก็ถูกใช้มานะ ห้าสิบปีแล้วอะ นานมากเลยทีเดียว เรือดำน้ำในห้าสิบปีที่แล้วอ่ะยังได้ขนาดเนี้ย แล้วถ้าสมมติว่าเรือดำน้ำ ที่ถูกสร้างขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา ผมว่ามันคงจะทันสมัยมากกว่านี้ โอเค ก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ ตอนนี้กำลังปั่นจักรยานกลับเข้าเมืองมะละกาอยู่ เออผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมี ทางปั่นจักรยานด้วย เพราะว่าขามาผมไม่ได้สนใจข้างทางเลย ผมสนใจแต่จุดมุ่งหมายอย่างเดียว มันก็เลยทำให้ผมคิดว่า เออ บางทีอ่ะ เราไม่จำเป็นต้อง สนใจแต่จุดมุ่งหมายอย่างเดียวก็ได้ หัดมองข้างทางแล้วเราจะเจออะไรที่มัน สวยงาม อย่างเช่น ทางจักรยานที่มันสวยงาม <laughs> ก็เดี๋ยวจะปั่นไปเรื่อย มันจะมีมัสยิดกลางน้ำที่อยู่เมืองมะละกาครับ ก็ห่างจากตรงนี้ประมาณ สิบกิโลได้อะ โอเค ผมก็จะลองปั่นไปดู เดี๋ยวเจอกันที่นั่นเลย มัสยิดที่ผมพาทุกคนมานะครับ คือมัสยิด ที่ชื่อว่าสลัดมะละกา ผมปั่น จักรยานมาจาก museum ที่เป็นเรือดำน้ำแล้วมันปิดอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ลื่นทราย เกือบล้ม โอ้ตะกี้โอ้ยหน้าแข้งผมกระแทกกับโครงจักรยานเจ็บเลย อ่ะ ก็คือปั่นมา ประมาณสิบกิโลนิดๆได้นะครับผมเมื่อยมากเลย แล้วก็ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูตรงเนี้ย คือมันติดกับทะเลนะ โอ้เจ็บหน้าแข้ง ผมคิดว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่ คนมาน้อยกว่าจุดหลัก ตรงที่เป็น Dutch Square อีกนะครับ ผมว่าจะเดินข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ไปถ่ายรูปไปถ่ายคลิปเล่นตรงนู้นกัน อ่าบริเวณที่เป็นมัสยิดก็มีคนเข้าไปเหมือนกันนะ แต่ว่าตรงนี้เยอะกว่า เพราะว่าคน เข้ามาดู พระอาทิตย์ตกดินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอล็อกรถก่อนดีกว่า โอเค ผมว่าไม่ควรจอดตรงนี้ เพราะว่ามันอาจจะขวางทางคนมาจอดตรงนี้ดีกว่า มาเลเซียคือภูมิประเทศเขาจะแบ่งออกเป็นตะวันตกกับตะวันออก ซึ่งแบ่งแยกกันโดยทะเลนะ คือบริเวณ ทะเลที่ทะเลของมาเลเซียที่เป็นบริเวณในโซนตะวันตกอะครับ คือทะเลมันจะไม่ค่อยสวย เอ้ย เกือบไงหลัง ทะเลมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าอยากไปเที่ยวทะเลของมาเลเซียที่แบบสวยๆงามๆแบบดำน้ำดูปะการังได้อะ ก็จะต้องไปฝั่งตะวันออกนะครับ สาวจีน ทั้งสาม แบบน่ารักเลย เขาจะเปิดไฟนะ มัสยิดจะเปิดไฟ แต่ว่าตรงนี้ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟ ไม่รู้ว่าต้องรอให้ แบบ ค่ำกว่านี้ก่อน หรือเปล่า ถึงจะเปิดไฟนะครับ คนเพียบเลย คนมานั่งชมวิวกันชิวๆ ผมก็อยากจะมาชิวๆบ้าง แต่ว่า ปั่นจักรยานมาซะเหนื่อยเลย <laughs> มันชิวตรงไหนวะ สวยงามครับตรงนี้ นี่ถ่ายรูปแบบ เหมือนมีคนถ่ายให้ ถ่ายรูปแบบด้านหลัง มุมมองด้านหลัง บริเวณนี้ก็สวยเหมือนกันนะ มีพระอาทิตย์กำลังตกดิน มีวิวมัสยิด อ่าเดี๋ยวผมลอง ขึ้นมาข้างบนนะครับ โอเคเลยตรงนี้ เฟี้ยว สำหรับคนที่แบบ มาที่เมืองมะละกา แล้วอยากจะมานั่งชิวๆอ่ะ มาตรงนี้ได้ อืม จริงๆมันก็จะมีบริเวณนั้นนะที่สามารถนั่งชิวๆได้ตรงที่มีคนตกปลาอยู่ครับ แต่ว่าตรงเนี้ย คนเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวผมลองเดินไปดูก่อนตรงนี้มันคืออะไร ตรงนี้เหมือนจะเป็นอาคาร อาคารอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ว่าสร้างไม่เสร็จหรือว่าปล่อยทิ้งร้างไว้ แต่ว่าสมมติว่าสร้างเสร็จเนี่ยผมว่าสวยเลยนะ มีวิวแบบทะเลอะไรอย่างเงี้ยด้วย ผมไม่ให้เข้าไปนะครับ Just Muslim
Just Muslim only.
โอเค โอเค อ๋อ เขาให้เฉพาะมุสลิมเข้าเท่านั้นนะ คนที่ไม่ใช่มุสลิม ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เอาล่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมว่าจะกลับไปที่ แถวแถวดัช อ่า Dutch Square เพราะว่าตอนที่ผมเดินทางมาที่เนี่ยผมก็ปั่นจักรยานผ่านบริเวณนั้นนะ คนเริ่มมาเดินเยอะละ อ่า ผมปั่นเป็นตัวยูออกมาอย่างเงี้ย เจอสตรีทฟู้ดอยู่ข้างๆนะ ผมอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวปั่นๆดูแล้วกัน โอ้ ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ราเมงเหรอ อืม ก็มีของขายเยอะครับตรงเนี้ย แต่ผมอยากไปเดินกินแถวๆ เอ่อ ยองเกอร์มากกว่านะ ตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวต่อที่ The Shore Sky Tower อยากขึ้นไปดูข้างบนแล้วก็มอง จุดชมวิว มันจะเป็นจุดชมวิวที่อยู่ด้านบนนะครับ มองลงมาก็จะเห็น เมืองมะละกาแบบเต็มๆ Google Map มันพาผมปั่นมาทางไหนไม่รู้นะ มันมันพาผมมาทางวันเวย์ด้วยนะ ชิบหายแล้ว รถสวนมา อันตรายนะ เดี๋ยวก็ไปตามแมปอะครับ แต่ว่าต้องขับระวังระวังหน่อย ระหว่างทางผมก็เจอแบบ บ้านเก่าๆนะ ผมคิดว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีคนอยู่แล้วไปน่าจะน่าจะเป็นบ้านร้างอะเฮ้ยแต่ตรงนี้มีนะ มีอยู่บ้านหนึ่ง นอกนั้นก็ไม่มีละ เอ๊ะ ผมคุ้นๆว่าตรงนี้มัน มันย่านลิตเติ้ลอินเดียอ๋อ ตรงนี้ที่ผมมาตอนเช้านี่หว่า แล้วตรงนั้นก็จะเป็นถนนคนเดินนะ อ๋อ ตรงนี้คือ จุดที่เรียกว่าลิตเติ้ลอินเดียตรงนี้นะ โอเค แล้วเนี่ยผมปั่นปั่นย้อนศรมาตลอดเลยเนี่ย <laughs> Google Map มันพาผม ปั่นย้อนศร แล้วไปทางไหนต่อเนี่ย อ๋อ มันให้เยื้องขวาไปทางโน้นนะ แล้วก็ตรงไปเรื่อย พอตรงไป สักพักนึงอ่ะ ไม่รู้ว่าแยกไหนก็จะให้เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวผมปั่นไปเรื่อยดีกว่า แล้วค่อยดู map ทีหลัง ไปแล้วจ้า โอเค ถูกทางสักทีนะครับ เพราะว่าปั่น ปั่นย้อนศรมาตลอดเลย ผมก็ปั่นมาถึง เอ่ออาคารเดอะชอร์ ดูจาก รีวิวอ่ะ ในเว็บอะครับ เขาบอกว่ามีจุดชมวิวด้านบนด้วยอ่ะ เราจะขึ้นไปดูนะ นี่จอดตรงนี้เลย จอดกับมอเตอร์ไซค์นี่แหละ เย้ ผมไม่แน่ใจว่าที่เดอะชอร์เนี่ยใช่ตรงนี้ไหม ตามรูปอะนะ มันจะเป็นแบบเนี้ยกระจกอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมลองไปถามพี่รอพอดีกว่า Excuse me, sir,
Yeah.
I wanna go here.
Yeah, this way. This inside.
อ๋อโอเค this inside
Yeah, yeah. You go to lift is le- level forty-one.
level uh five
forty-one, uh, four one.
four one อ๋อ
Yeah,
forty one โอเค
yeah.
thank you, bro. ชั้นที่ สี่สิบเอ็ด ใช่ปะวะ สี่สิบเอ็ดอ่าโอเค ตอนนี้มาถึงชั้นอ้าวชั้นเก้าโอเค ชั้นเก้าอยู่ มีคนกดลิฟต์ชั้นเก้าแน่นอน Hello, have you ever go to forty?
No, not yet.
Yeah yeah
But I want to go. Not yet.
<laughs> Okay.
You went there?
Yeah yeah because uh, I wanna see um landscape view over there.
Yeah. I want to go.
I
I want to go. Mm, right now I didn't went there, but I will go.
<laughs> uh, okay Good luck. You so cute.
Enjoy your trip.
You are so cute.
Thank you.
<laughs>
<laughs> You too. Bye. Ciao.
Bye bye.
ผมมาชั้น สี่สิบเอ็ด แล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนต่อเอ่อ Excuse me, I wanna go to this place. Where it is? Uh forty-two floor. อ๋อโอเค go อ๋อ go to this way. Thank you, thank you. เริ่มเห็นเอ่อวิวเมืองมะละกาแล้วนะอ่ะดูตรงนี้ให้เป็นน้ำจิ้ม ถึงแล้วตรงจุดขายตั๋ว โอเค twenty-five.
Thank you.
Terima kasih.
Later I open the door for you.
โอเคอ่า what there? อ่าโอเค หาไม่เจอ อ๋อ คือมัน สามสิบห้า ริงกิตนะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันศุกร์นะ มันเป็นวันศุกร์ อ๋อ มีสาวๆถ่ายรูปอยู่ให้เขาถ่ายก่อนนะ โอ้โหแบบมองลงไปนี้โคตรเสียวอะสั่นขาสั่นเลยนะ ดูข้างล่าง เดี๋ยวลองเดินไปตามทาง โอ้แบบตรงเนี้ยเห็นวิวแม่น้ำนะ แม่น้ำที่มันจะเชื่อมต่อไปตรง Dutch Square ครับ ตรง Jonker Street Night Market อะคิดว่านะ ใช่ปะหรือว่ามันอยู่ฝั่งนี้ก็ไม่รู้อะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่า นะ ไปทางนี้ปะน่าจะทางนี้แล้วมั้ง เออ ตรงนี้แหละ อ่า มี มีบ่อปลาตรงนี้ด้วยนะอ้าวเขาไม่ให้เข้าไปเหรอ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ก็จะเห็นวิวเมืองมะละกา ตรงนั้นก็น่าจะเป็น อ่า คลอง อ่า โอเค ก็คือเนี่ย เมืองมะละกาโดยรวมอ่ะ คือมันจะไม่ค่อยมีตึกสูงหรอก นอกจากคอนโด หรือว่าโรงแรมอะไรพวกเนี้ย มันจะแตกต่างกับกัวลาลัมเปอร์อ่ะ กัวลาลัมเปอร์คือแบบมองไปทางไหนก็มีแต่ตึกสูงอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นเมืองหลวง <laughs> เป็นเมืองหลวงของมาเลเซียนะ เป็น number one เลย เฮ้ย แต่ผมอยากจะไปไอ้ไปยืนบนกระจกที่มันใสๆอ่ะ อยู่ไหนวะ เออ ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย ตรงเนี้ย อยากไปยืนไอ้ตรงเนี้ยอยู่ไหนอ่ะ ทำไมถึงปิดอ่ะ
Okay.
Why it is closed?
This one you can go, but this one camera no inside. No camera inside.
อ๋อ no no inside. Why?
Because this one the portable area.
อ๋อ photo booth area อ๋อโอเค
Ah, so we have a camera. So you want to picture, I using my camera only.
อ่าโอเค Just photo booth only.
But if you want to just walk only, you can.
Just walk only.
Hmm.
Yeah yeah just walk only. อ่า คือเขาให้ผมเดินเข้าไปแล้วครับ โอเค เฮ้ย ใช้ได้ อ๋อ ผมก็นึกว่ามันปิดนะ <laughs> เฮ้ย มองลงมามันก็เสียวเหมือนกันนะ ดูดิ ทุกคน <laughs> มองลงมามันก็เสียวเหมือนกันนะ แบบตึกสูงชั้น สี่สิบสองชั้นนะทุกคน แต่ว่าเนี่ยตรงนี้ตรงนี้มันก็เสียว แต่ว่าถ้าไม่มองก็ไม่เสียวหรอก มันก็มองเห็นเมืองมะละการอบทิศเลย แต่เดี๋ยวผมจะต้องย้อนกลับไปที่ Dutch Square เพื่อไปเดินยองเกอร์นะ Thank you.